เรื่องของอุบัติเหตุเราก็ฝากเตือนกันทุกวันนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือรถเก๋งกับรถจักรยานยนต์ก็คือมอเตอร์ไซค์นั่นแหละจังหวะจะเลี้ยวเข้าซอยสุดท้ายเกิดอุบัติเหตุครับ
อืม
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับที่บริเวณหน้าร้านพลอยแสงตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเรา มีลูกศรสีแดงๆเอาไว้ให้คุณผู้ชมได้สังเกตเห็นเพราะว่าภาพเนี่ยมันค่อนข้างจะไกลอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่จังหวะเนี้ยรถเก๋งกำลัง เปิดไฟจะเลี้ยวขวาน่าจะเข้าซอย
ค่ะ
แล้วเลี้ยวไปนั่นไงรถมอเตอร์ไซค์เขามาทางตรงเขามองไม่เห็น
อืม
เพราะมันมีรถเนี่ยขวางเอาไว้อยู่ พอมองไม่เห็นสุดท้ายทั้งคู่มาปะกันพอดีในจังหวะที่ไม่สามารถเบรกทันได้แล้ว
ค่ะ
ก็เลยชนกันไปแบบนี้นะครับก็เข้าใจอะรถมันติดอะนะ พอเจอกันอีกทีก็นั่นแหละครับอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแล้วครับเพราะฉะนั้นก็เอามาให้ดูกันแบบนี้นะครับว่าต้องระมัดระวังจริงๆในเรื่องความปลอดภัยโดยเฉพาะยิ่งเวลาจะเลี้ยวเข้าซอยเนี่ยมันอันตรายมากๆเลยนะครับถ้าหากว่าเห็นในจังหวะที่มันกระชั้นชิดแบบนี้เอามาเล่าสู่กันฟังมาฝากเตือนกันเอาไว้นะครับก็เพราะว่าด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ
อืม ค่ะ อืม ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวค่ะ